ใกล้ๆ มือ คุณ อุ้ย เอา สวัสดีครับ มาอยู่กันกับพี่แว่นสายหวานอีกเช่นเคย มื้อนี้ได้เป็นต้มพะโล้ใส่หมูพี่น้อง แต่ว่าบ่หวานเด้อพี่น้อง ต้มแบบบ่หวานนะครับเนาะ นี่ๆๆ โอ้ย น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มรสเด็ดตำเองเลยพี่น้อง มาชิมดูกันเลยพี่น้อง นี่ๆๆ โอ้ น้ำจิ้มก็บอกเลยว่ารสเด็ดขนาดพี่น้องเอ้ย เอา แซ่บพี่น้องเอ้ย ต้มใส่นี่ โอ้ ราดเข้ากัน บอกเลยว่าแซ่บขนาด เป็นไง น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มตำเองพี่น้อง สูตรเหนียวๆ นุ่มๆ เลย สูตรเหนียวหนึบเลยน้ำจิ้ม เบิ่งๆ จิ้มซีฟู้ดแบบเหนียวหนึบเลย สูตรเหนียวหนึบ สูตรเฮ็ดเองพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งใกล้ๆ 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 ใกล้ๆ ดู ดู ถึง เอา ดู ดูครับ ดูครับ ดู ดูใกล้ๆ ดู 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 อุ้ย เอา มันเป็นตำ กินข้าวเขา หมดพอแล้ว หมดพอแล้ว น้ำจิ้ม น้ำจิ้มกะสูตรมันเอง เอา